I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ เอาอีกแล้วลิเวอร์พูลหมายตาปีกความเร็วสูงของบาร์เซโลนามาเสริมความดุหงแดงลิเวอร์พูลเอาอีกแล้วนะครับตกเป็นข่าวกำลังเล็งคว้าตัวปีกดีกรีแชมป์ฟุตบอลโลกเข้ามาเสริมทัพในแนวรุกนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับกูรูจอมแม่นในตลาดการซื้อขายนักเตะนะฮะระบุหงแดงลิเวอร์พูลยักษ์แข่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษยังคงให้ความสนใจอุสมานเดมเบเล่ปีกทีมชาติฝรั่งเศสชุดคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนามาสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับเดมเบเล่ในวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับทำไปแล้ว หก ประตูกับสี่แอสซิสต์ในศึกลาลีกาสเปนฤดูกาลนี้อย่างไรก็ตามอนาคตของเขายังไม่มีความแน่นอนหลังจากที่เหลือสัญญากับเจ้าบุญทุ่มเพียงแค่ สิบหก เดือนเท่านั้นทำให้บาร์ซ่าอาจพิจารณาขายเขาออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ดีกว่าที่จะรอเสียปีแบบฟรีๆเมื่อหมดสัญญาและตามการรายงานข่าวล่าสุดจากโรมาโนระบุว่าลิเวอร์พูลจับตามองเดมเบเล่มาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วและยังคงสนใจนักเตะคนนี้อยู่เสมอแต่มันก็ขึ้นอยู่กับบาร์เซโลนาว่าจะตัดสินใจอนาคตของเดมเบเล่อย่างไร ทั้งนี้การเสริมทัพในตำแหน่งแนวรุกริมเส้นของลิเวอร์พูลอาจจะขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะเสียโมเมดซาลาห์หรือซาดิโอมาเน่ออกจากทีมหรือไม่นะครับหลังจากทั้งคู่มีข่าวว่าได้รับความสนใจจากเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนา The Kop ว่ายังไงภาพหลุดว่าเน็ตชุดเหย้าชุดใหม่ของลิเวอร์พูลแฟนหงโอเคไหม หลุดว่าเน็ตเลยนะครับชุดเหย้าแข่งขันใหม่ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าที่จะนำมาใช้นะครับโดยงานนี้แฟนบอลหงแดงไม่ปลื้มไนกี้ดีไซน์ชุดนี้ได้ไม่โดนใจแฟนบอลนักนะครับงานนี้ถึงขนาดมีการเรียกร้องให้นิวบาลานซ์กลับมาช่วยกู้วิกฤตการออกแบบเสื้อเป็นการด่วน สาวก The Kop นะครับเรียกร้องให้นำนิวบาลานซ์บริษัทผลิตเครื่องกีฬาสัญชาติอเมริกันกลับมาเป็นสปอนเซอร์ชุดแข่งขันใหม่อีกครั้งหลังมีภาพหลุดชุดแข่งใหม่ของหงแดงลิเวอร์พูล ที่จะใช้ในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ออกมาว่อนเน็ตทั่วสื่อสังคมออนไลน์ ไนกี้นะครับคว้าสิทธิ์ในการผลิตชุดแข่งให้กับแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดแทนที่นิวบาลานซ์ในปี สองพันยี่สิบ แต่ผลงานในการผลิตชุดแข่งในช่วงที่ผ่านมาไม่ค่อยเข้าตาแฟนบอลหงแดงมากนักล่าสุดก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักหลังจากที่มีภาพหลุดชุดเหย้าของลิเวอร์พูลที่จะใช้ในซีซั่นหน้าออกมาให้เห็นในโลกโซเชียล ล่าสุดนะครับ ฟุตตี้เฮลไลท์ ดอท คอม เว็บไซต์รายงานข่าวสารเกี่ยวกับเสื้อการแข่งขันและรองเท้าสตั๊ดก็ได้นำภาพชุดแรกของหงแดงที่ใช้ในฤดูกาลใหม่ออกมาเปิดเผยงานนี้สาวก The Kop ไม่ถูกใจกับการออกแบบเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะลายเส้นทะแยงมุมที่มีรอยซิกแซกและขอบเส้นเสื้อสีแดงอ่อน นอกจากนี้ก็ยังมีอีกจุดที่แฟนบอลลิเวอร์พูลไม่ปลื้มกับชุดนี้ก็คือบริเวณคอเสื้อทางด้านหน้าและคอเสื้อทางด้านหลังสีดำที่มีแถบสีขาวคาดอยู่นะครับอย่างไรก็ตามยังไม่มีการยืนยันว่าชุดดังกล่าวเป็นชุดการแข่งขันอย่างเป็นทางการของ The Red ที่จะใช้สู้ศึกฤดูกาลหน้าหรือไม่นะฮะ อดีตแข้งเตือนลิเวอร์พูลคิดให้ดีก่อนตัดสินใจขายโมเมดซาลาห์เควินแคมเบลนะครับอดีตกองหน้าคนดังของเอเวอร์ตันออกมาเตือนลิเวอร์พูลว่าพวกเขาต้องคิดให้ดีถ้าหากขายโมเมดซาลาห์กองหน้าตัวเก่งออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค ก่อนหน้านี้นะร็อบบี้ฟาวเลอร์อดีตดาวยิงขวัญใจ The Kop ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าสโมสรควรปล่อยให้กองหน้าทีมชาติอียิปต์ย้ายทีมหากเจ้าตัวต้องการอย่างไรก็ตามแคมเบลก็ได้เตือนว่าหากหงแดงขายดาวซัลโวของพวกเขาออกไปแล้วแล้วก็ยากที่จะหาใครมาแทนที่ได้ คุณจะไม่ดึงใครมาร่วมทีมถ้าขายซาร่าออกไปจริงๆมันง่ายที่จะพูดนะครับว่าจะขายเขาซาร่าออกนะฮะเขานำเป็นดาวซัลโวอยู่ณตอนนี้เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าทึ่งแล้วใครจะมายิงประตูแทนเขาล่ะใครจะมาระเบิดฟอร์มแบบนี้ได้คิดให้ถี่ถ้วนให้ดีนะจ๊ะ ผมชอบมากบาเรซี่ตำนานกองหลังอยากเล่นคู่กับฟานไดส์ฟรังโกบาเรซี่นะฮะตำนานกองหลังของทีมชาติอิตาลีและเอซีมิลานบอกว่าเขานั้นชื่นชอบเวอร์กิลฟานไดส์กองหลังของลิเวอร์พูลมาโดยตลอดและเป็นคนที่เขาอยากมีโอกาสลงเล่นเคียงข้างอีกด้วยฟรังโกบาเรซี่นะฮะได้รับการยกย่องให้เป็นสุดยอดกองหลังแห่งวงการลูกหนังโลกและยังคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกกับทีมชาติอิตาลีในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง รวมถึงการกวาดรางวัลกับทีมปีศาจแดงดำเอซีมิลานมามากมายหลายสิบถ้วยรางวัลในระหว่างที่เขาค้าแข้งอยู่ในถิ่นซานซิโรสเตเดียม ผมให้ความเคารพต่อฟุตบอลอังกฤษเป็นอย่างดีเยี่ยมเลยครับและผมก็ติดตามดูพรีเมียร์ลีกเมื่อมีเวลาว่างบาริซี่กล่าวให้สัมภาษณ์เหมือนเติบโตขึ้นมากและมีนักเตะชั้นยอดเยี่ยมและโค้ชระดับชาติหลายคนที่นั่น แต่ผมชอบเวอร์กิลฟานไดส์มาโดยตลอดเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมที่ช่วยให้ลิเวอร์พูลพัฒนาขึ้นมากในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาผมอยากเล่นคู่กับเขาเลยครับ อดีตแข้งราชันชุดขาวออกโรงยุให้โมเมดซาลาห์เลือกย้ายซบเรอัลมาดริดเพราะจะเป็นผลดีต่อตัวเองและประเทศชาติของเขาคริสเตียนการัมเบอร์นะฮะอดีตกองกลางตัวรับของเรอัลมาดริดได้ออกโรงชี้แนะโมเมดซาลาห์สตาร์กองหน้าทีมชาติอียิปต์ให้เลือกตัดสินใจย้ายซบทีมดังในแดนกระทิงดุในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้จะเป็นการดีที่สุดเพราะดูเหมือนว่าในเวลานี้มันถึงเวลาแล้วที่โมซาลาห์ควรเลือกความก้าวหน้าให้กับตัวเอง และมันจะเป็นการส่งผลดีต่อประเทศอียิปต์ของเขาที่มีนักเตะได้ย้ายไปร่วมทัพกับสโมสรที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้ หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ดูเหมือนว่าหลายๆฝ่ายกำลังพยายามยุยุให้โมเมดซาลาห์ย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปเล่นในลีกลาลิกาสเปนกับเรอัลมาดริดโดยเฉพาะการจับคู่สโมสรอย่างเรอัลมาดริดที่ดูเหมือนว่าในเวลานี้ทางทีมราชันชุดขาวเรอัลมาดริดกำลังแสดงท่าทีสนใจอยากจะได้ตัวโมซาลาห์ไปร่วมทีมในช่วงตลาดหน้าร้อนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่จนถึงในตอนนี้ทั้งตัวโมซาลาห์และสโมสรลิเวอร์พูลยังไม่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวที่ทางสื่อสเปนพยายามตีข่าวในเรื่องการย้ายทีมครั้งนี้เลยแม้แต่น้อยโดยทางกอลัมเบอร์ก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ผ่านทางเอลนัสเซอร์ทีวีซึ่งเป็นสถานีทีวีชื่อดังของประเทศอียิปต์ไว้ว่า ตัวของเขานั้นอยากเห็นโมซาลาห์ย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปค้าแข่งกับเรอัลมาดริดเพราะในเวลานี้เขากลายเป็นหนึ่งในตัวรุกที่ดีที่สุดในโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลแต่ตัวผมก็เชื่อว่าโมซาลาห์จะต้องเก่งขึ้นกว่านี้ถ้าหากเขาได้ลงเล่นกับเรอัลมาดริดเพราะนั่นมีนักเตะชั้นยอดมากมายรวมอยู่ในทีมและการย้ายสู่เรอัลมาดริดของโมซาลาห์นั้นน่าจะช่วยให้ประเทศอียิปต์บ้านเกิดของเขานั้นกลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นนะครับ ซึ่งนั่นย่อมทำให้คิดได้ว่าโมซาลาห์กำลังช่วยโปรโมทประเทศของเขาอีกทางหนึ่งด้วยและด้วยประสบการณ์ของเขาในตอนนี้ผมก็เชื่อว่าโมซาลาห์สามารถเล่นให้กับทั้งบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดได้อย่างสบายๆและไม่ว่าเขาจะเลือกย้ายซบทีมไหนในสเปนผมก็เชื่อว่ามันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องของตัวเขาเองอย่างแน่นอน โดยฤดูกาลนี้นะครับโมซาลาห์ได้รับคะแนนความสามารถจากเว็บไซต์ WoSoccer เฉลี่ยสูงถึง เจ็ดจุดศูนย์แปด คะแนนเลยทีเดียวและในฤดูกาลนี้ซาลาห์ก็ยิงไปแล้วถึง สิบเจ็ด ประตูนำเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ในเวลานี้ และจากการสำรวจราคาเบื้องต้นอย่างไม่เป็นทางการคาดว่าโมซาลาห์จะมีค่าตัวสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรเลยทีเดียวซึ่งนั่นอาจจะเป็นเรื่องสำคัญที่โมซาลาห์อาจจะมีโอกาสย้ายซบทีมในสเปนนั่นเพราะในเวลานี้ทั้งบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดต่างไม่ได้มีเงินมากพอที่จะนำมาซื้อตัวโมซาลาห์ไปร่วมทีมหลังจบฤดูกาลนี้แต่ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้โมซาลาห์เลือกย้ายซบเรอัลมาดริดอยู่ดีคริสติยองการัมเบอร์กล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ